ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือตัวอย่างของโครงการ Themes Deckway ทางจักรยานลอยน้ำสุดล้ำ ผลงานของทีมนักประดิษฐ์จากอังกฤษ ที่จะทอดยาวไปตามแม่น้ำเทมส์ เพื่อแก้ปัญหาการจราจร รักษาสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้จักรยาน ที่มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่สภาพถนนและปริมาณรถยนต์กลับไม่เอื้ออำนวยให้กับสิงห์นักปั่น จนเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
Transportation corridor floating
โดยทางจะถูกสร้างขึ้นใกล้กับริมฝั่งน้ำ และมีสมอถ่วงอยู่ข้างล่าง วางตำแหน่งให้ทางลอยนิ่งที่สุด รองรับทั้งผู้ใช้จักรยานและคนเดินเท้า ซึ่งจะจัดสรรปันส่วนพื้นที่ใช้งานตามวันและชั่วโมงเร่งด่วน อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้สามารถถึงจุดหมายได้รวดเร็วมาก เพราะทางจักรยานลอยน้ำนี้จะเป็นเส้นตรงยาว โดยไม่มีสี่แยกหรือไฟแดงมากวนใจ
Very conscious of minimizing
นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และใช้พลังงานลมร่วมกับน้ำ เพื่อให้เพียงพอสำหรับเสาไฟทุกจุดบนเส้นทาง ยืนยันให้มั่นใจว่าผู้สัญจรจะเดินทางกันอย่างปลอดภัย ไปพร้อมกับการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งโครงการนี้กำลังอยู่ระหว่างการระดมทุนสร้างบนเว็บไซต์ indiegogo dot com
sustainable solutions to the